สถานีรังสิต กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ หนึ่ง กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา Please stand clear of the platform edge.
สวัสดีครับผมบูครับช่อง otaku blue นะครับผมนะคลิปนี้แล้วก็อยู่กันที่อาเซียร์รังสิตนะครับผมนะตอนนี้อยู่ที่ชั้นหนังสือชั้นสองนะของ อ่า ซี เอส นะครับผมซึ่ง เป็นครั้งแรกที่เรามาเซียร์รังสิตและเดินตึกของเซียนะเพราะปกติเดินตึกเดียวครับนะครับผม
ไม่รู้ พ่อบอกอะไรไปไหนเนี่ยฟีเจอร์ชีเก็บตังค์ซื้อเองได้มั้งคิดว่าก็เอาหันเขาไป
อะไร มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่จอมันอันแต่นั้นมันเคสนะ
แต่นั้นนะเคส
เออ
เอามา
นี่ไง มีคนเสียตังค์แล้ว สามเล่มเลย
กี่บาทวะสองร้อยสามสิบบาท
ของค่ายอะไร
นั่นดิ
นี่ R G B L N
ค่ายวะ ไม่ดังเหรอ
อ๋อกิบบุ๊ก
เลย มันดังวะ
ค่ายแยกจากค่ายแยกของใครไม่รู้จำไม่ได้กิบบุ๊ก
ไม่เคยรู้จัก
กิบบุ๊กกิบบุ๊ก เอามานี่
กูกำลังคิดอยู่
วงเงียบเป็นหลักฐานเป็นหลักฐานเข้ากล้องจะได้ไปหาข้อมูลต่อเอา
เอาไม่
เพราะไงตอนตัดก็หาข้อมูลแล้ว
กูกำลังคิดอยู่
คิดอะไรยังไงก็เสียตังค์ คิดเลขเหรอแบบเฮ้ยสามเล่มมันจะเท่าไหร่เก้าร้อยเก้าสิบ
แต่แต่ถ้า แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งอีกหน่อยแป๊บแล้วนะ
แป๊บนึง กูนับเงินกัน
แนวอะไรก่อน
นี่แบงค์พัน
โอนได้
กูไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย กูมีอยู่สี่ร้อยแบบ
comedy romance สิบห้าปีขึ้นไปช่วยกันใคร
สี่ร้อยนี่พอกลับบ้านไหมถ้าเหลือประมาณสองร้อย สองร้อยนี่กลับบ้านได้ป่าวะ
บ้านมึง มึงต้องคำนวณเส้นทางรถไฟฟ้ารถไฟยี่สิบบาทใช้ไปแล้วมึงคิดว่าช่วงต่อของมึงอะ
คิดว่าได้ คิดว่าได้
เพราะรถเมล์มันไม่เกินสามสิบหรอก
ไอ้เหี้ยวันนี้มีคนตามกูไปเสียตังค์
เราเจอร้านสื่อเราแค่แวะมาดูเราเราไม่ได้ซื้อด้วยซ้ำจุดประสงค์เราเราไม่ใช่อย่างนี้เว้ยจุดประสงค์เราคือ เรามาเพื่อให้คนอื่นโดนเสียตังค์ไม่ไม่ใช่พวกเราสองคนอย่าลืม
แต่กู
มึงโดนลูกของตัวเองเว้ยมึงตกหลุมพรางตัวเองเว้ยอันนี้กูไม่เกี่ยว
ยิบบุ๊ก ปกติเรื่องนี้มันขายที่ไหน
กิฟบุ๊กเป็นสำนักพิมพ์เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลให้แล้วกันเดี๋ยวกูหาข้อมูลให้แล้วส่งไปให้
ไม่แล้วในอย่างนี้ปกติมันขายที่ไหน
ตามราคานิยายนะแต่ถ้าแหล่งซื้ออ่ะก็ต้องขุดคุยหน่อยกิฟบุ๊กแต่ส่วนใหญ่ก็ light novel
ส่วนใหญ่ light novel ก็น่าจะมีนะพวกในอิน
อืมเดี๋ยวเอ้ยวันนี้วันนี้แวะเดอะมอลล์เดี๋ยว ไปเดินดูที่เงาวงวานให้
ได้หนึ่งเสียตังค์
เออเออ งงมาก ซี เอ็ด ชั้นสองเซียร์รังสิต
ดีนะเนี่ย <laughs> มันกลับมาแฟมอีกแล้วอ่ะ
ครับเอาใส่กระเป๋าก่อนเปล่า
เอาใส่กระเป๋า
เออใส่กระเป๋าก่อน
นี่ไงเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องไม่กระเป๋าคุณแล้วชิบหาย
เขาเรียกว่าเพิ่มความสตรองของร่างกาย
ในอะไรรู้ป่ะ ที่เหลือกูมากับมึงทีไรกูเสียตังค์ทุกที
อ้าวมึงไปคนเดียวมันก็เสียตังค์นะเว้ย
เอาไป คุย
<laughs> เดี๋ยวกูพูดไม่จริง
ไม่ผิดก็ไม่มี
ก็เดี๋ยวเราไป ตึกเรือฮับเลยแล้วกันเพราะมึงเสียตังค์แล้วต่อไปคนอื่นเสียตังค์
เอาไอเด็กเหี้ย
ถ้ามึงเสียตังค์เองกูไม่เกี่ยว แต่ทางเชื่อมมันน่าจะ ข้างหน้าเลยมั้ง เดี๋ยวเจอกันตึกเรือฮับ ก็เราตอนนี้เราอยู่ที่ตึกเดอะฮับนะครับผมนะเสียงอาจจะเบานะประทานโทษด้วย นะครับพอดีว่าไปส่งเพื่อนมานะเมื่อกี้ส่งเพื่อนกลับบ้านมาจากที่เพื่อนเสียตังค์ นะครับแต่ก็เดินมาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ คือตึกเดอะฮับมันก็เหมือนกับอ่าข้างล่างชั้นหนึ่งจะเป็นพวกสินค้าแฟชั่นนะครับผมนะ ชั้นสองก็จะเป็นพวกอ่าฟิกเกอร์โมเดลอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ เออกล่องสุ่มกล่องสุ่มนะก็คือแบบพวก ของลงของเล่นเลยนะแต่คือกล้องอาจจะแปลกๆเพราะผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับผมนะก็เลย ใช้มือประคองเอานะ ตอนนี้ก็เดินสุดเดอะฮับนะผมเพื่อมาดูว่ามันมีอะไรตรงนี้ นะครับ เนี่ย ใช้กล้องหน้านะอันเนี้ย นี่ใช้กล้องหน้าถ่ายนะเนี่ย ก็ คือมันก็ส่วนมากจะเป็นพวกสินค้า accessory อ่า เบตาเล็กอะไรพวกนี้นะผมนะอืม เดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่า ไม่น่ามีอะไร กี่โมงเนี่ย บ่ายสองครึ่ง นะก็ไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่นะครับผมนะ เพราะปกติก็จะมีขาตั้งกล้องแล้วก็ <laughs> จับ นะครับก็ ที่มาเซียร์รังสิตก็เพื่อมาถ่ายคลิปนี้ด้วยเพื่อลงอาทิตย์นี้นะครับผมนะแล้วก็ ถ่ายงานส่งจานด้วยถ้าฟุตมัน footage มันใช้ได้นะครับ อืมก็ มันหลายๆอย่างนะช่วงนี้เปิดเทอมหนึ่งแล้วก็สนุกกันหน่อยนะครับผมนั้นเด็ก เด็กใหม่สำหรับมหาลัยนะครับก็ ชิวๆกันไปนะ แต่ก็ ชิวๆนะตอนนี้อยู่ ก็อาทิตย์แรกก็อย่างนี้แหละ อาทิตย์ต่อมาก็น่าจะเริ่มมีงานแล้วเพราะ อาจารย์แกสั่งงานก็สี่สิบคลิปนะครับผมนะสนุกสนานกันทีเนี้ยคือ ทัวร์มาราธอนละ นะครับ แล้วก็ บอกเลยว่า สนุก แน่นอน นะเพราะว่า อ่าขอบอกเลยว่าประมาณต้นเดือนหน้าถ้าไม่ผิดแผนอะไรเราก็จะไปที่ สะพานเหล็ก กันนะครับผม นะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มีการผิดแผนอะไรนะเราก็จะไปที่ สะพานเหล็กกันนะครับแล้วก็เราจะ ไปถ่ายโน่นนี่นั่นกันแต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นเหมือนกับเมื่อคลิปเมื่อต้นเดือนเมษายนนะ แต่คงจะมีอะไรมากกว่านั้นนะแต่คงไม่เสียตังค์เยอะหรอก เพราะส่วนใหญ่จะไปซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์ซะมากกว่าเพราะว่าจะแบงก์ก็จะไปซื้อพวก part เสริมของ อ่าพวก thirty minutes เนี่ยนะครับ นะ เพราะตอนนี้โคตรเหนื่อยเลยเมื่อยด้วย นี่ครับนี่ก็เป็นพวก โซน ฟิกเกอร์ตู้โชว์อะไรพวกนี้นะคืออยู่ค่อนข้างที่จะลืมหน่อยนะล็อกนี้นะ อืมก็คือเมื่อกี้เดินตรงมามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะผมนะพอพวกฟิกกงฟิกเกอร์เดี๋ยวเราเริ่มต้นตรงจุดสตาร์ทแล้วกันนะครับผมนะก็จะเป็นพวก ลาย คาเมนไรเดอร์ เห็นปะวะ อืม ลายคาเมนไรเดอร์นี่ถือว่า เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวกล้องไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะประทานอภัยด้วย เพราะว่ามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ส่วนตู้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพวกอุลตร้าแมนนะครับผมนะอุลตร้าแมน นี่ นะครับก็มี งานหลากหลายเลยนะ ก็คลิปไม่ชัดก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะต้องประทานโทษจริงๆนะ คือถ้าใครเหมือนกับมุมกล้องผมก็ประทานอภัยด้วยแล้วกัน นะครับผมเพราะผมต้องหมุนตัวถ่ายนะ อืม และแบบไม่ได้มีขาตั้งกล้องอีกโอ้โหเมื่อยมือเข้าไปอีกเพราะว่าอยากเอากระเป๋าสะพายข้างมานะครับ นี่ มีหน้ากากเสือด้วย คือฟิกเกอร์โมเดลอะไรพวกนี้คือ เยอะมากเลยนะครับผม แล้วบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสายอะไรเงี้ยเก็บสะสมหรือกล่องสุ่ม นี่ก็มีมอนลี่สเปซนะครับผม แล้วก็ลาบูโบนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ ฟิกกงฟิกเกอร์นี่ก็จะเป็นพวก กล่องสุ่มนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับผมนะเพราะว่า ผมไม่ได้สายนี้นะครับผมนะเราจะมาถ่ายพวกโมเดลฟิกเกอร์จากอนิเมะกันนะครับผม นะก็คือ มีแบบโคตรเยอะเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพอ พอดีว่ามีเวลาว่างเยอะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะจะถ่าย insert ให้ดูละ ละกัน นะครับ นะแต่นี่ก็ขอถ่ายภาพแบบเรียวๆไปก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมถ่าย insert ให้ คืองานพวกยายบะก็เยอะจริงๆนะเป็นงานของตลาดอีกงานหนึ่งเลย แล้วก็มีหลายภาคด้วยก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเลยที่มันจะมีเยอะขนาดนี้นะครับผม นะวันพีซก็เช่นกันวันพีซก็เยอะอิจิบังกุจิ นะแล้วก็มี พวกไคจูอนิเมะอื่นๆรีซิโร่นู่นนี่นั่นนะ อิจิบังแฟตห้านะครับผมนะ อืมโยซึบะข้างหน้า ก็ผมอาจจะไม่ได้ก้มไปเยอะนะครับผม My Hero ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่บอกเลยว่าสนุก นะครับ แล้วก็ปัจจุบันมังงะก็ได้จบลงไปอย่างเป็นที่เรียบร้อย สองร้อยสามสิบ ตอน นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ บอกเลยว่าจบลงอย่างสวยงามนะผมนะกับเรื่องราวการต่อสู้ที่ นานพอสมควรนะครับ ถ้าเห็นนิ้วลอกเขากล้องไม่ต้องตกใจนะ <laughs> คือต้องบอกว่างานพวกฟิกเกอร์โมเดลอะไรพวกนี้คือค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็บางงานก็ไม่เคยเห็นก็มีนะผมนะอย่างไอ้กล่องเนี่ยคืออะไรวะ <laughs> นะก็ลิขสิทธิ์เพลงผมอาจจะโดนนิดๆหน่อยๆนะครับผมจะพยายามแบบบ่นพร่ำๆอาจจะไร้สาระหรือไม่รู้เรื่องก็เพื่อกลบเสียงเพลงนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น งานไม่มีกล่องนะ แต่ก็น่าจะขายเหมือนกันเหมือนกับที่สะพานเหล็กนะผมนะ แต่เราไปสะพานเหล็กผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปถ่าย ให้ดูกัน ไหมนะ นี่ดูดิงานคาเมนไรเดอร์เพียบเลย แบบมาเป็นกองทัพเรียกว่าอเวนเจอร์เลยนะครับผม นะ ก็จัดว่าสวยนะ เออผมชอบ detail งานพวกนี้มากเลยนะเหมือนกับ เป็นงานที่ paint เองอะเพราะว่า detail มันดีมากเลยนะแต่ละตัวชอบมาก และกำลังแบบบ้างาน paint งาน custom นะครับผมนะ เออชอบมากอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอันนี้สวย อันนี้สวยนะถ้าเป็นแบบทำแบบเป็น cel shading หน่อยน่าจะ สวยกว่านี้นะครับผมนะน่าสนใจน่าสนใจราคาพันหกโอ้โหแรงมาก นะ นี่แค่เวิร์กเดียวเนี่ยนะโอ้โห ถ่ายกันแบบสนุกสนานนะครับงานนี้ ถ้าภาพไม่ชัดขอประทานอภัยนะครับผม นะ ผมอาจจะบ่นภาพอะไรไปเรื่อยเปื่อยปัญญาอ่อนไร้สาระนะครับผมนะแต่ขอเข้าใจด้วยว่าคือ ของมันเยอะมากนะครับจะพยายามให้ คุณผู้ชม แป๊บนึงนะขอลองนี้ จะพยายามให้คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ อินนะครับผมนะแต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นว่าผมอยู่ตรงไหนของกล้องนะครับแล้วผมต้องมองกล้องไหน นะก็บอกเลยว่า เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วเราต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการถ่ายคลิปด้วยนะเออเผื่อฟุตนี้จะได้ไปใช้งานสงกรานต์นะครับผมนะ ทีนี้กลับกล้องมาก็มาดูงาน ตะมุตะมิตัวน้อยๆนะ อืม คือพวกงานมีกล่องนี่ก็ถือว่าใช้ได้สวยงามส่วนถ้าใครเป็นสายแบบ เครื่องบินทหารนะครับผมนะหรือว่าเก็บเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลเครื่องบงเครื่องบินเนี่ย ก็น่าจะชอบนะครับแต่ผมเป็นสาย รถยนต์นะ นี่ Porsche Carrera หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับผมนะเป็นลายกอล์ฟนะ detail ก็ถือว่าใช้ได้นะ นี่เป็น Bugatti Mistral นะแต่ความจริงมันไม่มีหลังคาไม่ใช่เหรอวะ <laughs> อันนี้ Rolls-Royce Spectre นะครับผม อืม แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะหันมาเล่นแบบพวก โมเดลรถดีไหมนะกลับมาเก็บเหมือนเดิมนะผมนะแต่พอเห็นราคาแล้วก็เฮ้ยไม่น่าจะกลับมาเล่นกันพาเหมือนเดิมดีกว่า <laughs> ราคาอาจจะแรงกว่าแต่มันก็ อืมนั่นแหละ ก็ได้กิเลสได้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าใครชอบแบบรถนะผมก็ อยากจะรู้นะว่ามันเป็นยังไงนะแต่ละลายเพราะผมไม่มีความรู้เลยอันนี้ปักนี้ปักนี้สวยมากแม็กสวยนะแต่แค่ ลงสีไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะเนี่ยแต่เก็บรายละเอียด detail ก็ถือว่าใช้ได้นะอันนี้เป็นปันนี้ พอยร่านะผมนะแต่ ดีไซน์มันดูแปลกๆไงไม่รู้ นะ ก็ดูจีนๆนะน่าจะเป็นค่ายจีนมาทำแหละ นี่อันนี้ก็จะเป็นรถใน Fast and Furious นะครับผม นะอันนี้ Gallardo Super X น่าเป็นของโรมันเพียนนะ โรมันเพียสอันนี้ Ford Escort อันนี้อ่า Pontiac Firebird รถอะไรวะเนี่ยอ่า Dodge Charger ปีหกแปดจากภาคเจ็ดตอนจบนี่เป็นไง อันนี้เป็น Camaro เอส เอ หรือไม่ก็ Chevy โอเค โอ้แต่นี้ นี่ก็เท่เหมือนกันนะ จี อาร์ Supra นะครับผมนะพร้อมกับฟิกเกอร์ผู้หญิงนะ แล้วก็มีรถ Batman comic ปีหกหกนะสวยมาก คือถ้าคุณชอบรถลองมาดูนะผมนะแต่ถ้าเป็นสะพานเหล็กก็จะเป็นพวกรถเหล็กใช่ไหมคืออันนั้นผมก็สนใจนะ มอไซค์มอไซค์ก็มีเหมือนกันนะครับผม นะ มอไซค์เนี่ยจะเป็น rate ราคาเท่ากันสเกลหนึ่งต่อสิบแปดนั้นราคาสองร้อยแปดสิบบาท นะครับผม นะครับ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน อืมคร่าวๆมานี้เดี๋ยวเราไปถ่าย เดี๋ยวจะไปถ่ายพวกฟิกเกอร์กันนี่เรื่องฟิกเกอร์นะครับผมนะ ก็จะมีน้องโล่นะรักคาย แล้วก็พวกงานต่างๆนานานะครับผมนะ ก็จะพยายามพูดให้มันเยอะเพราะเพลงลิขสิทธิ์มันเยอะ นะครับ โอ้โห งานบันนี่นะครับผม กล้องเริ่มกระตุกแล้วนะกล้องเริ่มร้อนแล้ว ถ่ายเยอะจัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นงานอิจิบังของแฝดห้านะครับผมนะซึ่งอนาคตเราอาจจะมารีวิวกัน ถ้ามีปัญญาซื้อนะครับบอกก่อนถ้าผมมีปัญญาซื้อนะ ทำไมกล้องไม่ชัดวะ อืม ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ผมชอบนาคาโนมิโกะอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมนะที่หนึ่งในดวงใจอันนี้เป็นงานอิจิบังที่ถ่ายให้ดู นะผมเดี๋ยวผมจะถ่าย insert ให้ดูเต็มๆนะ คุณก็ไปดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายคร่าวๆนะผมอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะเพราะผมถือ โทรศัพท์อยู่มันอาจจะบ้าๆบอๆงงงงงงวยหน่อยนะครับผมแต่พยายาม ดูกันให้จบแล้วกันนะอาจจะยาว นะ คนตายก็อาจจะขี้เกียจด้วย <laughs> นะครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผมนะ วันศุกร์ที่ยี่สิบสาม นะครับก็เลิกเรียนจางแกปล่อยเร็วไง ก็เลยมานี่เลยเฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ อยากได้เลยอ่ะ นี่นะครับจากเรื่อง You Lie in the Pill นะเป็นอนิเมะแนว love com นะครับผมนะ love com music นะเออถ้าใคร ชอบเนี่ยก็ลองไปหาดูได้นะคือผมบอกเลยว่าเพลงในเรื่องเนี่ยคือเพราะมากๆนะแล้วก็ จบดีมากนะเรียกน้ำตาได้แบบโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมผมเลยบอกเลยว่าเป็น love com เรื่องหนึ่งที่ น่าดูนะครับผมนะเออ อันนี้ก็จะเป็นงานอิจิบังจิ๋วอ่ะอ๋อ เป็นโมเดลนั่ง <laughs> อันนี้เป็นลูกะ จากเรื่องแฟนเช่านะ ถ้าจะไม่ผิดจะมีไอ้นี่ด้วยนะไอ้นี่ไงไอ้แถบเครื่องไอ ไอ้เครื่องเครื่องเต้นหัวใจอ่ะเออ ผมก็บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรนะครับผม นะแล้วก็เป็นยายบายายบายายบายายบะมาต่อมาฝั่งนี้นะจะเป็น Idol Master ผสมผสมกันงานอิจิบังแล้วก็จะมีพวกยูกาฮามะยุยนะผมเป็นงานอิจิบังนะครับ ซึ่งเวอร์ชั่นงานอิจิบังเนี่ยคือมันมีเยอะมากผมก็ไม่มั่นใจว่ามัน เวอร์ชันไหนกันบ้างนะครับผมนะแล้วก็จากเรื่องรักอลวนคนสลับบ้านนะครับผม นะ ที่ที่พูดชื่อเรื่องก็คือจำชื่อตัวละครไม่ได้ นั่นเองนะครับ แล้วก็มีฟิกเกอร์จากโมเดลสาวๆมือสุกันดั้มนะครับผมนะแล้วก็อานิชาเคาน์เตอร์เอ็กแทแต่ผมอยากได้ไอหน้าสกาลินมากเลยนะจากอ่าศูนย์แปดทีม นะอยากได้มากๆนะครับผมนะไปสมัยเด็กก็อาจจะไปหาดูแต่อาจจะไม่ได้ซื้อนะผมนะมีงบจำกัดแล้วก็มีงานอิจิบังของ The Wish for Mercury นะผมนะอ่าชูริต้า Mercury นั่นเอง นะผมแต่มิโอริเน่บ่เห็นเด้อ อืม คืองานฟิกเกอร์ที่เนี่ยเยอะมากเดี๋ยวจะถ่าย insert ให้นะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงว่าผมมีเวลาเหลือเฟือในการรอเวลานะที่ตลาดจะตั้งร้านนะผมนะอาจจะมีสอง อี พี สำหรับทริปเที่ยวเสียนะเป็นไงชื่อคลิป ลงโอตะ vlog เอ้ยไม่ใช่ลงไอ้นี่ดิ otaku tour เอออันนี้ก็จะเป็นสลามเกิดใหม่เป็นสลามนะครับผมนะเกิดใหม่เป็นสลามงานอิจิบังซึ่ง detail ไอ้พวกงานสลามเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็น detail ที่สวยมากเลยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องคนเรื่องนี้น่าติดตามมากๆแล้วบอกเลยว่าน่าสนใจมากแล้วตอนนี้กระตุกอีกละอืมก็คือจัดว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะนี่ก็จะเป็น เอส เอ โอ นะอาซึนะนะครับผมอืมมันอาจจะมีภาพแสงสะท้อนหน่อยนะอาจจะไม่สวยนะผมก็ประทานอภัยด้วยแล้วก็ดูใกล้ไปหน่อยนะก็เดี๋ยวถ่าย insert ให้เต็มๆอีกรอบนึงนะครับผมนะเพราะว่ามีแบบเยอะมากๆแล้วก็มีโซนของฝั่งอ่าตู้โชว์ด้วยเช่นกันนะครับผมนะพวกนี้ก็จะเป็นพวกงานมือสองไม่มีกล่องขายนะผมแล้วก็เหมือนกับพวกอ่าสะพานเหล็กเลยนะผมนะ feel feel เดียวกันนะแต่เราก็สามารถดูงานจริงได้นะผมนะอย่างอ่าแก๊งแฟนเช่าเนี่ยก็คือจากอ่างานแบรนด์เพสโตมาถ้าจำไม่ผิดนะผมนะอืมซึ่งมีหลายงานมากเลยนะเออป้ายยาเพื่อนดีไหมวะเออเพื่อนอยู่ต่างสาขานะมันกำลังเก็บสาวเรือรบนะครับผมนะป้ายแม่งหนักๆเลยดีไหมเนี่ยแม่นี่เมกามิคาโต้นะครับผมแล้วก็มีคาโนโจโมคาโนโจนางงิสาอยู่ข้างหลังที่ถือเอ่อถ้วยซุปเมเมกามิคาโต้งาน colorful นะครับผมนะซึ่ง detail งานก็ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอ่าบันนิโกเซนปาโซกุระจิมะใหม่นี่เป็นไงยังจำชื่อได้เว้ยเก่งว่ะนี่เอ้ยหมุนเร็วไปหน่อยเออแล้วมีมิโกมิโกเอ่ออะไรวะเออทูเลบลูเอออันนี้ก็จะเป็นฟิกเกอร์มือสองด้วยครับซึ่งไม่มีมิโกะทำไมไม่มีมิโกะเพราะเป็นมือสองไงแต่มือหนึ่งก็หายากเหมือนกันมิโกะนี่ไงมีชุดว่ายน้ำของงานเซกามั้งครับนะแล้วก็มีเอลิลี่จากปันสาวบ้านนะเรื่องนี้สนุกมากผมหอนนะไม่ได้ร้องนี่ก็เป็นผสมผสานกันเรื่อยๆผมเห็นเรื่องนี้เยอะมากเลยไอ้พริกอะไรวะพริกโฉมนายกระจอกนะแล้วก็ยุยกาฮามะงานเขาน่าจะเขียนรายละเอียดนั้นงานหน่อยนะผมจะได้รู้เพราะว่า detail เนี่ยสวยมากเลยนะยูกาฮามะเอ้ยยูยูยูกินะยูกิโนะเออยูกินะอะไรวะใคร <laughs> พูดจนลิ้นพันแล้วนะ เดินเดินก้มๆเนี่ยชักจะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวถ่าย insert นะครับผมนะตอนนี้เราก็ดูแบบ ดู คร่าวๆคร่าวๆเป็นน้ำจงน้ำจิ้มด้วยครับ นะอืม แต่บอกเลยว่างาน เยบะนี่ถือว่าเยอะมากๆนะแล้วก็มีเชนซอแมนเชนซอแมนก็จะมี พระเอกมากิมะแล้วก็ไอ้นางรอเออเพราะผมดูเชนซอแมนไม่กี่ตอนเองนะ เดี๋ยวนี้เขาเปิดเพลงเชนซอแมนอยู่ ก็เดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูแล้วกัน